ต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ทางทงทางสางแล้วก็จะกระเสียโถลงบาดนะ จากมือสองมือมันจะสีแห้งมันจะสีนั่นแถวนี่ หรือฝนตกมาละขี้ตมก็พอแล้ว
มาแล้วแท้ครบแล้วก็ได้
เฮือนยังมาได้ทางสางก่อน เอาสางก่อนเฮือนคอยตามมาทีหลัง แม่บ่ต้องลอย นั่งคักแท้ๆได้แม่กับลูก
ตัดตะลุมนี่ว่าเลย
อันนี้ก็จะเห็นสาวยังก็
รักรักบ่สิง่อย
โอ้ เอาขึ้นไปง่อยติเวลาสูบนะ
แล้วแต่
ลงเนาะคนคนยับลงอีกก็ได้ แรงในน้ำทะเลแห้งหมด
น้ำมันด่านอันนั้นดิ
น้ำพ่นระเปื้อน
ท่อท่อใหญ่นี่ลงไปหอดพืชมันบ่นี่
หอดหอดหิน
เออสบายใช่
สี่เมตร สามเมตรไป
จะจะเอาลงขุมนั่นเออ
อ่า
เออ
สิง่อยสูบเอาบ่นี่นะ ระวัง
แล้ว
ตัวสักลงอีกบ่ เออ
อย่างนั้นนะ โอ้ย
ขุดลงต่ำๆลงก็ได้ นี่เรามีสูง
อืม สั่งกังเงินจัดการ มีหยังบอยเกิงจกลงไปนะ
มีหู มีดินมันมีหู แล้วขึ้นดิน
ได้แล้วบ่จัก คือบักเลิกๆเลย
โอ
อัน้นั่นเห็นบ่
ดีบ่ ดีตัวนี้เนาะนี่คือตัวนี้เนาะ
คัน วัดซ้ำรักนะก็พอแล้ว
ตัวนี้มันสูงโพด ทำไมวะ
เอาดินลงแล้วก็เห็นซ้ำกัน
อย่างน้อยหนึ่ง
ตัวนั้นขุดลงหน่อยหนึ่ง
อืมกดลงอีก
แปะ สูบไม้
สู้บอยกัน สู้หรือบ่สู้
สูง
ฮะ
สูง
สู้หรือบ่สู้
สูง ก็เรียกว่าสูง ก็ตัวนี้เนาะ
พอแล้วบ่จักนะ
ได้แล้วนะ จับลงเลยชาลี จับลงแล้ว
อ่า
อืม
ทำไมก็แล้ว
ตัดกันเจือก่อนเนาะ ตัดกันเจือ ใส่เลยจกเข้ามาเสาเนี่ย กวาดพื้นลง
ก็แดดอะไรเนาะ ดีแล้วมื้อเช้ามันบ่แดดเนาะ
หวัดดีๆเด้ไอ้เกิงเอ้ย
โอ้
ปะสะหัว
ตามเสียงหัวใช่กัน
ทางยังบ่ทันแล้วคิดกันแล้วบ่
เออ
Apa lu iya itu ya.
เอาอันเหยียบลงตีเอาตีนจะน่ะเหยียบลงบ่ได้บ่
บาทออกมา
นี่
กินตัวนี้
ยังไม่รู้นี่ก็นะ
เออ
มันปวดเนาะ
จะได้ก็แห้งดอก
ช่วยเรื่อง
บ่คือยามแล้งนะยามแล้งเขาเจาะน้ำไหลไปบ่ได้แห้งนะ เพื่อน
นี่ฝนบ่ได้ตกแต่เฮิงนี่สิดอก
เป็นพระเออนะ
เอาละ มันก็แห้งแข็งมัน อืมเอาเลย
ตอกแน่นๆเลย
ปูหัน หกดอกด้วยกับปูหัน
ไอ้เกิงยามันไปปานนั้นบ่ใช่ได้
มันตีแล้วบ่แน่นอน
เขาแน่นๆ
ตีให้ก่อน
เอ้ย
ค่อยๆตีเลยนะลบใช่กัน
มันพงอะไรวะแม่น
เออไป
เออ ต่อข้างนี้ก่อน ต่อข้างนี้ก่อนนะเติม
โอ้ตะปูนี่มันดอกใหญ่อะเด้เนาะ
ไอ้เกิงชอบใหญ่ๆแบบนี้
เด้นี่ พุทธอะไรเลย ผมเลยแบบนี้ เห็นมามันยังแน่นเลย
ปวดลงทมด้วยแล้วแหละห้อง
ขวดได้ไอ้เกิงเลย
ฉันอาบน้ำแล้วสูบน้ำปอนใหม่ นับออกจากห่าง ห่างจากสางลายคือแบบนั้นนะบ่อยากมาสม อาบน้ำใส่สางแล้ว
ได้ยินว่าเกิงเพิ่นบอก ได้ยินว่าบอกไป
เดี๋ยวบาดอกด้วย บาดละเมอบาดขึ้นนะเจ้า
จะถมนะแม่นี่กวดถม
กวดลงไปเบิดแล้วแหละขี้ตมขี้ดิน
เพิ่นตอบให้แน่อยู่เจ้า เพิ่นก็ให้เจ้าตอบเองเลยเพิ่น
แล้วลงมือเองก็ได้ เอง บริสร้างทมมานะคนเฮ็ดได้เบิด
อืม โอ้สมว่าเราได้เมียน้อยอีหลีนี่
เออ
เขาก็บ่สู้เราได้
แม่นแล้วเจ้าได้คือแล้วว่าเมียน้อยจ้ะ
เดี๋ยวเราไปซื้อ
ที่แรกไอ้เจ้าเอ้ยทำ กดถมเลยได้แต่นะ
ใส่ก่อน
แต่ก็เริ่มเบิ่งว่าทอดนั่นที่มันว่าอะไรใส่กันก็มีก่อนว่า
เอาตีมั้ยเจ้า
เจ้านั่นเอง
คิดได้แต่เรียนเขาเอาสังปอนลง
เกลือเตะนะ
กัดโลนเดี๋ยวพวกมันใครส่ง
อันตะก็นะเป็นว่าเจ้าเขาก็จะไหวเลย
แต่ดังนี้จุดใครส่งก็เลยไปใครส่ง
นั่นก็จะบอกภาษาเขาจะระบาดนะ เอาก็มึนตึ๊บเอ้าหัวคือหมางนะ
เกินสิอยู่นอกหัวแล้ววะ
เรือในเลือกอิสบาย ใครนะไม่น่าจะเจออาเตียช่วย
จับ
กินตอนเช้า ตอนเช้าก็มืออื่นตัว ไม่ได้ต้นมัน
เนี่ยนะฮูนเกินเท่าไหร่
กาวน้ำมวยนะเจ้า
เจ้าได้นะดินะฮูนเลย เริ่มนะฮูนกะพู
อืมอันฮูนเด้องานดัง
ว่าไปเตือนปูนเตือนนี่เถอะ
เออ
จะได้มานอนเฝ้ากอกอยู่ว่าเหมือน
เจ้า ครูครับได้พืชได้สูบได้ บ่แห้งสูบพืชอันไหนดี
เดี๋ยว
จับเด้อ จำถึง
จับได้ไหมตะเทิงนะ ไหวเนาะ ไอ้เกิ้งมานอนตะแลงนอนม้อยเกิ้ง
นอน
นอนนอนเรื่อยๆหรอกเจ้านะ
อ่ะบอกว่านอนนอนไม่ใช่ว่าอะไรบอกว่านอนเนาะ
บอกว่าไปตัดไม้
เอาตัวนั้นบ่ได้ใส่บ่นะ ตัวนั้นก็ใส่บ่
ใส่ตัวนั้นใส่
เออเนาะ ใส่สุ
ตาใส่จุ
เอ้า
จับ
เป็นซื้อ
เดี๋ยว
พุดพุดไอ้เกิ้งพุด เลย เลยเลย ขยันดีเลย
จับด้วย
เป่า เช็ดเอาแน่เกิดมันเปื้อนนะ <laughs> เชื่อแล้วนะ
โอ้ไม่เสร็จกันไหนเดี๋ยวมันจะล้างเอง อยู่ลงมาเลย
อันนี้นำบริญญาอยู่ในเฮือนเนาะ บ่ได้เฮือน เออ อันนี้อันนี้นะ
เออแปด
อันนี้ ฮะ เออน้ำมันแห้งเนาะ ฮะ
ขยาวขยาวไอ้เกิ้ง
อันนี้ ทดสอบก๊อกไม้บ่านี่
อ๋อเออสมว่าอยากได้กล่องใหม่เลยกว่าเออ ในรถจกนะ
อาตีนเอิ้นเสื้อยิงเนื้อจ้ะ
กันนี้เนี่ย เป่าออกนะ
ประมาณน้ำจากประมาณสักถังหนึ่งสองถังเพื่อมันจังสิใส
เป็นมึง
เอาทางเขาปล่อยออกนั่นเลย สูง
ไอ้เจิงไปขุดเอานี่ คันนาแล้วนะมาไปไปไป มันยังชู
ได้แล้ว มีแต่เจ้ามาเห็ดหัวอ้อมไว้คัน ญาติงัวมาพานมาอย่างเด้
บ่มีดอกงูยามนี้
มันยังสะอันเต็มอยู่
ใส่ขอบทางน้ำ
บ่มีดอกงัวยามนี่
เอาก็กวดเสียสูบลงมาด้วยเจิง
รอมึงดูบาดนี่ จะต้องดูสูบเด้อเป็นจังสีใส โอ้น้ำแห้งอันนี้เนาะ
เออโธ่นางลอยสับสิอาบบัดนี่ น้าลอย ทั้งอาบทั้งกินโลดอยู่นี่โลดบ่อนเดียวกันบัดนี้
กินก็ได้ดิ
บ่าวลาวก็บ่ได้แก่น้ำกินมาให้แล้ว
เออให้โจทืนพูด
เราเห็นมากแล้วว่ามาเจ้าเลิกแล้ว
หนักเครื่อง กำเลยพอดี
มาเจ้าเลิกได้สิ
ธนาคารแสดงเสียเราเอาเลยลุง
ก็จะขาดวันยามแรงเจ้าเด้ว่ะ
เออยาวเฉลย
อืม
เราว่าจะทิ่มลงเลย
ฮะสับเริ่มสูบอะไร
กินได้ให้เจ้าเลิก
กินเลยแห้งเจาะลึกโอ้ย
เป้า คือว่าตัวตัวคนในก็คือ
หันเด็กมันคือใสไวแท้
ตอนที่ง่ายเนาะทันเตรียมไปไกลก็สูบกัน
เนาะ ใสอะไรได้ฮะ
น้ำแดงมาเลย
จะนอนกับน้ำแดงน้ำแดง น้ำจอน
ใสอะไรได้นี่คือใสไวแท้
ไอ้เจิ้ง
แห้งอะไรน้ำแล้ว
สีมันดู สีมันดู จางหรือเค็ม
กินเบิ่งกินเบิ่งแซ่บจะบ่น้ำนะ
มาไหน สิเต็มให้หน้าเลยเดี๋ยวนี้ได้
หาตัดเงาใหม่มาใส่นี่ก็ได้ครับบ่อนักใส่ช่องลักแล้วก็อันนั้นก็ใส่ คน ไม่ใหญ่นั้น มันมีรถขนาดตัดใหม่แค่นี้บ่มีบ่ตัวต่ำ
เฮ็ดคันโยกนะบ่
เหยียบเด้
ๆบอลบอลเวียบ
มันเหยียบมันดิ น้ำไม่ถูก ต้นมีสามสี่ฮัก
สูบเบิ้งสูบเบิ้ง
ของเราพี่น้อง โอ้โหเกิดนะคุณ
ยังบ่ฮู้ว่ามีน้ำบ่มีน้ำได้เดี๋ยวนี้สูบ
มามาบัดนี้ สร้างว่าเงิน
สูบ
แล้วอะไรล่ะวะ
เรียบร้อย
สูบไอ้เกิงสูบ
แล้วก็ยังบ่แล้ว
สูบจะมันใช้ไปได้เกิงเลย
อันนี้เอาคู่นะไปตรง
สูบกินน้ำ อย่าง
ไม่ใช่น้ำเดียวคันว่าจะให้แล้วไปให้ตัวนี้ปิ้งให้ตัวนี้ปิ้งแล้วมันจะเข้าตะวันจังซั่น นี่ละข้อหักตัวนี้หัก หักแห้งอันนั้นได้ตัวนี้หูใหญ่นี่หักลงแห้งเอาหยาก
อย่าให้เด็กน้อยเล่นเด้อ
เห็นว่าไอ้เกิงเป็น
เห็นว่ามันจะออกมากินน้ำเลยบ่นี่ ระวังโลดก็มันบูมามันมาเหยียบมาสีหักเล็กหน่อย
เราต้อง แนน เพื่อลูกเต้าจะได้เมียจะได้
มีสายพานเก่านะ มีบ่อยู่เฮือน บ่มีบ่ไปก็หมดในตู้รถคนบ่รู้ว่าจอยคนมาอยู่ด้วยสายพานเก่านะ
ใช้ที่ซิมแล้วมันแสบบ่หรือบ่แสบ
โอ้ บ่ทันว่าสิยังบ่ทันว่าเป็นน้ำยังได้เดี๋ยวนี้
ฮะ
เราอยากซิมรสชาติแล้วมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บแล้วอะ
ซีมซีมมันก็ยังน้ำบาดาลพ่นกับน้ำเนาะน้ำมันที่แล้วนี่น้ำต้มน้ำต้มนี่แหละ
นั่นบ่
ประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อจะจึงซิม
ชิมน้ำกาวยังหาตี
อยากซีมแหละบ่ทันเท่าใด
บ่เข้มดอกเพราะหูน้ำมันถึงอยู่อะไร สิบสิบสี่เมตรนี่ก็หูใหญ่
เออก็คุยกับเจ้าบ่
อืม
อ่านั่งไว้ เงินนี่ให้ค่าสร้าง
คิดไม่แน่
อันเด้ งัวน่ะมันอยากมากินน้ำอันนี้
เสร็จโลดน้ำสางเจ้า
หาพี่สร้างนี่จะมาเอาเงินนำในน้องเพิ่นนี่ ก็ใช้น้องเพิ่นเป็นผู้มอบเงินให้
อืม นั่ง
โดยนั่งลงนั่นได้ก็ได้เนาะ อ่านั่งลอย
อืม
จับ
จับเอาเงินนี่
จับสองมือเนี่ย
จับสองมือ
เออ จับให้เพิ่นเบิ่ง
โดยอาจับนำกันกับสร้างก็ได้จับคนละส่วน
เอา
บางให้สร้างเพิ่นจับนำ
เด้อ
มอบเงิน
เออมอบเงินโอเค อ่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะให้นางลอยเป็นผู้มอบเงินให้ คือบ่ได้เบิ่งเลยอันผู้มอบเงินนี่ก็ดีจับให้จักให้
ฮอดบ่เลี้ยว
จักให้ผู้ใดเงินน่ะก็ดี
ฮอดบ่เลี้ยวเบิ่ง
นับเบิ่งเด้อ
นับเบิ่งก็ได้ช่างเลย มันบ่ครบ
มันทั้งเบิดมันสี่ล้าน หกแสนเก้าสิบก็ให้ไปสี่ล้านเจ็ดเลยฮะ
ฟังนับคักๆกัน คันบ่พอจะว่าทักทามไหมี
ม เขาเรียกว่าหยังก็ประกันหลังการใช้บริการบ่
ก็มีแล้วเราประกันให้ฮอดน้ำแรงคันบ่มีน้ำแล้วอันนั้น
อันนั้นคือบทประกันเนาะ
แม่นคันมาตกแรงเดือนสี่เดือนห้าแล้วน้ำบ่พอใช้
อืม
อย่าเปิดขึ้นเด้อทางเสือทางลุ่มเด้อ
เอาบ่ก่อน
ไปทางใดบุญเก่ง มาขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นก่อน
ให้เฮา
ทั้งผัวทั้งเมียหั่นแหละ
มานั่งน้ำกัน
อ่า
นั่งนำกัน
นั่งนั่ง
พี่นั่งร้อยมานั่งน้ำกัน
ขอบคุณขอบมกขอบใจผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแหล้วเฮ้ย
น้อง
มา
เนาะ
ลอยเป็นนามาพี่
นั่งน้ำกัน แม่น
เปิดซอยเรือซุมเจ้าเมตตาซุมเจ้าก็เด้
เอาไปหั่น อับ
เจ้าพาเมียเว้า
แน่ตัว
น้องลอยก็เว้านำ
อาใส่ไม้ให้แหน่ยังบ่ได้ยินเสียง
อย่าเว้าได้
อ่า
มันยาวได้พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ดีเนาะ
เอาติดห่างๆกันนะ
โอ้เร็ว
เป็นคือข้าวไว้ลุ่ม
ฐานอารมณ์หรือว่าพ่ออารมณ์มาเด้อ บัว
โดย
ฐานอารมณ์แล้วก็นางน้อย
ฐานอารมณ์นางน้อย
วรรณบัวทองนามสกุลเพิ่น
นับ
ฐานอารมณ์นางน้อย
ฐานอารมณ์นางน้อย วรรณบัวทอง
เออวันณะบัวทอง
เอา โดยโดยเอาเลยบัดนี้ขอบใจเพิ่น
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้แก้วนี่โทษโทษอย่าไปมานพันให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนเด
โดย้โดยฐานอารมณ์เนาะแล้วก็
อ
นางน้อย
นางน้อยนั่นแหละ เท่านั้นบ่
<laughs>
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อบ่าวลาวเด้อให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้แก้วนี่โทษโทษอย่าไปมานพันให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อมันยืนมันยืนเด้อบ่าวลาวเด้อบ่าวจอยสลายให้อายุมันขวัญยืนขวัญยืน
สาธุสาธุเนาะ
สาธุ
ก็ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น
ดีใจบ่บาดนี้
ดีใจ
สิบ่ได้ลำบากคือเก่าแล้วเนาะน้ำใส่
และเอาแน่นี่เด้อ ว่าออกสื่อซะเรื่องตูบเรื่องบ่อนอยู่เฮาเด้เฮ็ดแนวใดบาดนี้ กอก
ถามก่อน
กอกน้ำนี่ก็ต้องได้เฮ็ดหัวเด้อ
โดย
แต่ว่า
บ่ถ้าเรามาอยู่บ่เห็ดหัวก็ได้คือเห็ดหัวนี่เลยก็ได้
แต่ว่ามันบ่ทันแล้วมื้อนี้คันสิเฮ็ดตูบนี่ บ่อนสิมานอนนี่นะ
ต้องเป็นมือใหม่
บ่ทันเด้อมื้อนี้ เป็นมื้อใหม่
เพราะมันค่ำแล้ว
โดย
เพราะว่ากอกแล้วแล้วก็สิได้โยกย้ายซุมเจ้ามาอยู่พี่เด้
โดย
มาเฮ็ดตูบไปก่อนอยู่ตูบก่อน
โดย โดย
ได้ติ
เพราะว่าน้ำเขาก็มีแหละเด้
ได้
อืม
โดย
มันก็สะดวกสบายลูกเมียเจ้านี่
มันก็สิสะดวกสบายกว่าอยู่หม้องเก่า
โดย
โอ้ย นางลอยเฮ็ดอีแล้วบาดนี้เนาะเด้มันเริ่มคุ้นอีแล้ว อ่ะกะตานมาแล้ว
ข้าวแล้วว่าโค้ชใช่ไหม
ลาว่าพุยละซาวบ่
โดย
เออจักพุยห้าพุยบ่ทั้งเบิดน่ะ
แปด
<laughs>
แปดพุย
โอเคโอเค เดี๋ยวก็สิไปเคลียร์ให้ดอก
โดยโดย
เนาะ ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับ
คลิปนี้เนาะ
อ่าคลิปนี้แล้วก็เคสนี้นะจอน้ำนี่นะเรียบร้อย
จบไปที่เรียบร้อย
อืม จบเป็น
เหลือเฮือนบาดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ
เรือเฮือนบัดนี้เนาะ
เหลือเฮือนบาดนี้เฮือนก็ยัง ขาดหลายอย่างอยู่ยังงบยังบ่พอพี่น้องเอ้ย
ยาวเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เนาะ
งบยังบ่พอ
ก็ถือว่าภารกิจตัวนี้เนาะที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ฐานอารมณ์หรือว่าพออารมณ์และนางน้อยวันนาบัวทองมอบมาให้บ่าวลาวพาเพลิน
โอเคเราก็จะจบคลิปไว้ซ้ำนี้แหล้วเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
ทีมงานพี่น้องเนาะ ที่มาเจาะน้ำบาดาลเนาะ
และเสา
นางร้อย
เสาหงเสาเฮือนมันก็เอาแก่มาเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแก่มาครบแล้ว
ครอบครัวที่ว่าลำบากลำเค็ญนี่เนาะ
รอแต่ว่า
อ่าราคาเต็มก็ เจ็ดพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดพันบาทเนาะเงินไทย
เงินพร้อม สมเงินพร้อมแล้วก็เฮ็ดได้เลย
มันสิมีสามราคาเด้ การเจาะน้ำของเรามันมีแต่สี่พัน
ไปแล้วพี่น้องสบายดี